วันนี้จากทุกคนเจอกันใหม่กุ้งเองนะครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ product อีกตัวหนึ่งให้ดูกัน เป็นตัวที่น้องๆหนูๆที่เป็นสิวนะฮะมีความมันบนใบหน้าหรือว่า เขาเรียกอะไรนะก็คือเป็นสิวแต่ว่าต้องการแต่งหน้าอยู่นะฮะเพราะว่าคนมีสิวเนี่ยก็จะมักจะมีแบบว่าพวกรอยดำรอยแดงรอยสิว หรือพวกรอยแผลเป็นต่างๆ ที่เกิดจากแบบสิวหายไปอะไรประมาณนี้ก็ สิวหายแต่รอยยังอยู่อะไรเป็นต้นนะฮะหรือว่าคนที่แบบยังเป็นสิวอยู่เลยอะไรเงี้ยก็คือจะเอาอะไรมาล้างหน้าดีคะหรือว่าจะเอาอะไรมาแบบว่าล้างพวกแป้งออกดี เพราะว่าบางคนก็ไม่กล้าใช้ cleansing oil เพราะว่าเขาเป็นสิวอยู่แล้วนึกออกปะก็ไม่กล้าที่จะแบบเอาน้ำมันมาทาบนหน้า หรือว่าเอาเขาเรียกอะไรต้องการมองหาผลิตภัณฑ์แบบสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีทั้งแบบสบู่ก้อน สบู่เหลว สบู่แข็ง สบู่หลายรูปแบบมากเลยนะฮะยกตัวอย่างหลากหลายเรื่องราวนะสบู่มะละกอสบู่นมข้าวสบู่แครอทนะฮะสบู่บ้าบอคอแตกเต็มไปหมดเลยนะฮะกุ้งก็เลยอยากจะมาบอกว่าวิธีการเลือกซื้อก็คือมีแค่ไม่กี่ปัจจัยหรอกข้อหนึ่ง cleanser สำหรับคนเป็นสิวหรือผิวบอบบางเนี่ยก็คือว่าต้องเป็น cleanser ที่ปราศจากสบู่ งงไหมหาสบู่ที่ไม่มีสบู่ <laughs> หายังไง ก็คือเป็นสูตร soap free นะฮะ soap free ก็คือว่าเขาจะใช้เป็นตัวสารทำความสะอาดแบบอ่อนโยนแทนนะฮะเป็นสารทดแทนเพื่อทำความสะอาดเทียบเท่าสบู่แต่ว่าไม่แรงเหมือนสบู่ คือสบู่ที่เป็นแบบอย่างนั้นนะฮะคือจะเป็นแบบมีค่า พี เอช ที่ค่อนข้างที่จะสูง สบู่อาบน้ำอย่างเงี้ยคือมันจะตึงๆและจะแห้งเกินไป เพราะว่าการใช้อะไรล้างหน้าแล้วมันตึงมันเอียดเกินไปเนี่ยมันคือการทำลายสมดุลผิว เพราะปกติผิวคนเราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ biofilm ซึ่งเป็นแบบเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงผิวตามธรรมชาติอะนะฮะมาเคลือบผิวเอาไว้เพื่อป้องกันแบคทีเรีย ป้องกันไม่ให้ผิวเนี่ยผลิตน้ำมันมากเกินไป ถ้าเราล้างฟิล์มตัวนี้ออกจนหมด คือแบบ คิดว่าเป็นสิวเพราะล้างหน้าไม่สะอาดอย่างเดียวใช่ไหมฮะก็เลยแบบว่าเอาสบู่เนี่ยมาถูแบบสามรอบให้มันสะอาดแบบจริงๆสะอาดแบบเกลี้ยงมากเอียดมากเลย ตึงมากเลยแห้งมากเลย ผิวก็จะแบบ error แล้วก็เสียสมดุล ก็จะยิ่งขับน้ำมันออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น สิวก็ยิ่งเห่อยิ่งเห่อออกมาอะไรประมาณนี้ก็คือแบบผิดวิธีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอา cleanser ที่ soap free ปราศจากไขสบู่ แล้วก็ค่า พี เอช สมดุลเขาจะเขียนไว้เลยว่า พี เอช balance นะฮะอย่างเช่น ยี่ห้อในวันนี้ที่กูเอามาแนะนำเพราะว่าเป็นอีกเป็นแค่ไม่กี่ยี่ห้อที่ dermatologist recommend เอาไว้ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเนี่ยแนะนำให้ลูกค้าหรือว่าแนะนำให้คนไข้เนี่ยใช้นะฮะก็จะเป็นยี่ห้อที่ชื่อว่า Acne Aid นั่นเอง ซึ่งก็ออกมานานแล้ว product เขาออกมานานแล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง packaging ใหม่ ก็เลยเอามาให้ดูกันว่าแพ็กเกจใหม่เป็นยังไงมาให้ดูกัน เปลี่ยนโฉมเป็นหน้าตาแบบนี้ นะสูตรนี้จะเหมาะสำหรับคนผิวมันผิวผสมนะฮะแล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะต้องการล้างแบบล้ำลึกหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็สูตรนี้ก็จะเป็นแบบ sensitive skin คือผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย ให้เลือกเอาเลยนะก็มีสองสูตรให้เลือกเหมาะมากเลยนะแต่ว่าเนื้อสัมผัสจะไม่เหมือนกันนะกุ้งจะโชว์นะว่าล้างหน้านะฮะกุ้งทารองพื้นบนหน้าเนี่ยเป็นรองพื้นชนิดแบบติดแน่นทนยาวนานนะฮะอย่างต่ำสิบชั่วโมงเนี่ยเป็นแบบรองพื้นที่เคลมไว้เลยว่าติดทนมากเนี่ย จะเอาออกหรือเปล่า เพราะบางคนก็คิดว่ามันไม่ใช่ cleansing oil มันไม่ใช่ cleansing water แล้วมันจะเอารองพื้นออกเหรอ โดยเฉพาะรองพื้นที่แบบ stay หรือว่าติดบนผิวนานๆเนี่ยจะเอาออกเหรอนะฮะก็ลองมาดูกันละกันนะจ๊ะข้างหนึ่งจะใช้เป็นสูตร original เป็นสูตร liquid cleanser แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบ gentle ก็คือแบบอ่อนโยนให้ดูกันว่าออกไหมฝั่งไหนออกฝั่งไหนไม่ออกหรือว่าออกทั้งคู่เลยนะไปดูกันเลยจ้า
โอเคจ้าเดี๋ยวจะทารองพื้นให้ดูทั้งสองข้างเลยนะฮะเป็นรองพื้นที่เคลมไว้ว่าติดทนนาน สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวก็คือว่าเป็นสูตรติดทนนานติดทนแน่นนะติดแน่นนะฮะเหนียวหนึบหนับไม่ใช่เหนียวหนึบหนับติดแน่นในที่นี้คือแบบทนนะฮะทนน้ำกันน้ำอะไรมากๆเลยล้างยากอะไรเงี้ยนะฮะก็ดีนะฮะสิบแปด hour นะฮะติดทน สิบแปด ชั่วโมงนะฮะดูซิว่าตัว Acne Aid จะเอาออกหรือเปล่านะจ๊ะอึ๊บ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 เข้ามามีเข้ามานะเปลี่ยนไปค่อนข้างหนาทีเดียวนะ ใช้ชีวิตง่ายในประเทศ cover เบอร์ แต่ให้หนึ่งนะออกแนวแบบเหมือนก็แบบ นี่นะฮะก็จะเป็นวิธีการแต่งหน้าให้เป็นธรรมชาตินะฮะ <laughs> ดูไม่รู้ว่าทาเลยทีเดียวนะฮะ ของก็ดีจริงๆนะฮะก็ติดทน สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะนี่ทาหนาก็ปกติ สาม เท่าได้นะฮะเพื่อจะ test ว่ามันออกจริงมาอะไรจริงหรือเปล่านะฮะก็เนี่ยฮะ look แบบว่า pretty <laughs> นะฮะข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าสูตร gentle cleanser สูตรอ่อนโยนนะฮะข้างนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เป็นแบบว่าอะไรนะ oil free formula นะฮะ liquid cleanser ปกติสูตร original เลยนะฮะก็ลอง test ทั้งสองด้าน วิธีการใช้ก็คือเท cleanser ลงไปเลยนะครับบนหน้าบนรองพื้นแล้วนี่แหละนะฮะเนื้อจะค่อนข้างเหลวนิดหนึ่งวิธีการนะฮะปกติถ้าไม่มีรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยกุ้งก็จะแบบนวดไปทางแบบรูขุมขนนะฮะออกไปอย่างนี้ นะเพื่อเป็นการแบบ melt ก่อนนะฮะแต่ว่าถ้ามีรองพื้นเยอะขนาดนี้เนี่ยกุ้งใช้วิธีการนวดวนนิดหนึ่ง นะฮะนวดวน ปึ๊บ นี่ อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ใช้นะฮะสีเนื้อเลย เดี๋ยวก็ไปล้างน้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะข้างนี้เป็นแบบสูตรปกติบ้าง อันนี้จะล้างแบบผสมน้ำให้ดูนะเป็นแบบสูตรปกตินะ ปึ๊บนี่นะฮะผสมน้ำมาแล้วนะมันก็จะแบบเหลวลง นะฮะ นี่ก็บอกแบบคือที่ห้องน้ำคือใช้น้ำก็ไปเลยน้ำไปเลยนะ ค่อยออก เอ๊ะเนี่ยนะฮะก็ล้างหน้ามาเรียบร้อยนะฮะเปียกน้ำใช้แค่ Acne Aid อย่างเดียวเลยไม่ใช้ cleanser อย่างอื่นเลยนะ เนาะ เนาะก็สะอาดดีแต่ว่าไม่ชัวร์เนาะต้องใช้โทนเนอร์เช็ดดูว่ามันสะอาดจริงหรือเปล่าอีกรอบหนึ่งนะฮะโทนเนอร์เนาะเป็นแบบโลชั่นเช็ดหน้า เทลมสำลี ชุ่มๆเลยเนาะแล้วก็ลองเช็ดหน้าดู นี่นะฮะไม่มีรองพื้นหลุดออกมาเลยเป็นแบบผิวสะอาดของเรานะฮะอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่ง นี่นะฮะสะอาดเหมือนกันไม่มีรองพื้นติดเหมือนกัน นะฮะก็มั่นใจได้ว่ามันคลีนแล้วนะฮะแม้ใช้แค่ cleanser ยี่ห้อเดียว Acne Aid อย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็สะอาดแล้วนะฮะประมาณนี้จ้ะ
นะฮะอันนั้นก็เป็นวิธีการใช้แบบจดทดลองให้ดูเฉยๆแต่ว่าวิธีการใช้จริงๆในชีวิตจริงเนี่ยก็คือแบบใช้แทนสบู่เหลวทั่วไปนั่นแหละก็คือผสมน้ำแล้วก็ฟอกหน้าปกติเลยแต่ว่าฟองเขาจะไม่มีเพราะว่าไม่มีสบู่ soap free อ่อนโยนนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็ใช้กันตามที่เคยชินนั่นแหละแต่ว่า trick เล็กๆน้อยๆคือว่าวิธีการใช้คือถ้าใช้ในห้องน้ำนะผสมเออเทลงในมือแล้วก็ผสมน้ำใช่ไหมแล้วก็ลูบไปตามแนวขนนะฮะอันนี้หลายคนก็คงเคยสอนแล้วว่านวดไปตามแนวขนนะฮะเป็นวงกลมไม่ใช่แบบถูไปถูมาถูมาถูไปถูมาถูมาอย่างเงี้ยนะฮะมันจะระคายเคืองแล้วก็สิวก็จะแบบเหมือนแบบไม่หายนะฮะก็ต้องทำแบบแนวตามแนวขนมันจะได้ออกมาตามแบบรูขุมขนเนี่ยมีสิ่งอุดตันสิ่งอุดตันก็ต้องออกมาแนวนี้นะฮะเพราะนั้นเนี่ย แนวตามแนวขนเนี่ยจะทำให้แบบสิวหายง่ายแล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกแล้วก็ไม่อักเสบยิ่งกว่าเดิมนะฮะลองดู แล้วสรุปจุดเด่นเลยนะว่าสรุปแล้วกุ้งชอบอะไรบ้างเกี่ยวกับใน Acne Aid เนี่ยจุดเด่นของเขาทั้งหมดมีอะไรบ้างนะฮะก็คือข้อหนึ่ง packaging ก่อนเลยภายนอกก่อนแล้วค่อยไปภายในภายนอกเนี่ยถ้าเป็นขวดสีแดงกับสีฟ้ามันไม่ต่างอะไรกันเลยนอกจากสีเนี่ยนะฮะก็คือเป็นขวดพลาสติกสีขาวดู เขาเรียกนะมีน้ำหนักเบาพกพาง่ายเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยคือบางทีแบบเอา cleansing oil ไปขวดนึงหรือว่าเอา cleansing milk ไปขวดนึงหรือว่าเอา cleansing water ไปขวดนึงมันคือหนักอะน้ำหนักมันเยอะใช่ไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยเป็นแบบขวดร้อยมิลนะก็คือแบบ พกขวดผอมๆเนี่ยมันก็แบบเบากว่าขวดอ้วนๆใช่ป่ะแล้วก็มีการดีไซน์ให้มันแบบเป็นโค้งเป็น shape เว้าเข้าไปหน่อยนึงถ้ามองใกล้ๆนะเห็นป่ะมันจะเป็นเว้า shape เข้าไปฟึบเห็นไหมฮะมันจะโค้งเข้าไปหน่อยนึงเพื่อให้หยิบจับง่ายนะฮะไม่ลื่นเพราะบางยี่ห้อเนี่ยอย่างที่บอกเป็นแก้วเนี่ยนะฮะแล้วมันก็เหมือนแบบน้ำหนักก็หนักแล้วก็เป็นแก้วด้วยเนี่ยบางทีแบบหยิบขึ้นมาเนี่ยบางทีมันลื่นสบู่ลื่นอะไรเงี้ยมันตกได้แตกได้อันนี้มันตกไม่แตกนะฮะก็คือแบบดีตรงนี้ส่วนข้างในที่ชอบก็คือว่าเป็นสบู่เหลวที่ใช้ร่วมกับยารักษาสิวได้อย่างใครใช้ Benzac ใช้ Acnotin อันนั้นเป็นยากินนะใช้ Retin-A ใช้ Differin อะไรพวกนี้อยู่ก็คือแบบผิวจะระคายเคืองง่ายมากแสบง่ายแดงง่ายระคายเคืองง่ายเนี่ยก็คือใช้ได้เลยเป็นสูตรที่แบบใช้ร่วมกับยาสิวได้แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนะฮะแล้วก็คนเป็นสิวเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถ้าสะอาดจริงๆแล้วก็ผิวไม่มันแล้วเนี่ยก็คือผิวสิวก็จะไม่กลับมาเป็นสิวอีกผิวก็จะไม่กลับมาเป็นสิวอีกอะไรประมาณนี้นะฮะก็ ที่ชอบอีกเหรอล้างแล้วไม่เอียดล้างแล้วไม่แห้งตึงเกินไปยังมีแบบมอยเจอไรเซอร์เคลือบผิวอยู่ยังมีคือมีสารบำรุงไปในตัวด้วยคือแบบไม่ได้แบบล้างแล้วก็ ทิ้งทุกอย่างที่ดีออกไปหมดเลยคือแบบยังแบบว่ามีอะไรดีๆทิ้งไว้ผิวบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือแบบดีตรงนี้ราคาที่วางตามร้านขายยาหรือว่าตามท็อปวัตสันบูธเนี่ยก็จะประมาณสองร้อยถึงสองร้อยสามสิบหรือว่าสองร้อยสามสิบห้าเนี่ยใครอยู่ใกล้ร้านขายยาที่ขายถูกๆอ่ะก็จะถูกหน่อยอะไรประมาณนี้ก็คือจะโชคดีนะฮะก็ลองไปดูกันแล้วกันตามนั้นแล้วอยากจะเหมือนแบบอยากจะถามนะฮะตั้งคำถามแล้วก็มีการมอบรางวัลนิดนึงแต่ว่ารางวัลอาจจะไม่ใช่ Acne จะมี voucher ของผิวดีคลินิกของแพทย์หญิงกุหลาบนะ voucher treatment สำหรับคนที่เป็นสิวนะทำให้แบบหน้าใสขึ้นแล้วก็ลดสิวนะฮะ สิบใบด้วยกันเป็น voucher เป็นคูปองเป็นเหมือนแบบใบเอาไปใช้บริการฟรีนะฮะคือสิบใบด้วยกันแค่ตอบคำถามว่า สิ่งที่คุณกังวลมากที่สุดเวลาเป็นสิวนะฮะสามปัญหาเนี่ยคืออะไร พิมพ์คำตอบและชื่อที่อยู่หรือไม่อยากบอกที่อยู่ก็บอกเบอร์โทรไม่อยากบอกเบอร์โทรก็บอกอีเมลแล้วกันนะ <laughs> มีสองสามอย่างนี้ก็คือติดต่อกันได้ก็โอเคแล้วนะฮะก็หวังจะเข้าใจเกี่ยวกับ Acne Aid มากยิ่งขึ้นนะฮะว่ามันคืออะไรแล้วก็มีประโยชน์ยังไงกับผิวเรานะฮะใช้ยังไงอะไรอย่างงี้นะจ๊ะมีกี่สูตรสองสูตรอะไรอย่างงี้ราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนนะฮะวัตสันบูธท็อปแล้วก็ร้านขายยาทั่วไปเลยนะฮะมีหมดเลยสองร้อยถึงสองร้อยสามสิบห้าบาทประมาณเนี้ยอยู่ใน range นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย